สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ขับรถอยู่บนถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ ซึ่งก็เป็นถนนตัดใหม่นะครับ โดยข้ามถนนพุทธมณฑลสายสองมา แต่ก็ต้องมาหยุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกลับรถสำหรับรถที่มาจากถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ก็มากลับรถแล้วก็ย้อนกลับไปยังถนนพุทธมณฑลสายสองได้ ต่อไปก็จะมีการสร้างต่อไปอีก ด้านหน้าของผมนะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างโครงการเชื่อมต่อถนนพุทธมณฑลสายสองไปถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จนะ ผมก็จะพาดูนะครับ ความคืบหน้าการก่อสร้าง ตลอดเส้นทางเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะพาดูทั้งไปและกลับนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งขาออกนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งซ้ายมือของผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกรุงเทพมุ่งหน้าไปทางถนนพุทธมณฑลสายสี่ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้เห็นงานก่อสร้างแบบเต็มรูปแบบเลย เรามาเริ่มกันที่ด้านฝั่งขาออกนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงกลับรถนะครับ บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสอง เดี๋ยวไปตรงพุทธมณฑลสายสามกันโครงการก่อสร้างถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ ก็ได้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นสี่ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง เชื่อมถนนพรานนกตรงแยกไฟฉาย ตัดผ่านถนนราชพฤกษ์ ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ถนนกาญจนาภิเษก ความยาว เจ็ดจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร ก็เปิดให้ใช้งานไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ระยะที่สอง ถนนกาญจนาภิเษก ตัดถนนพุทธมณฑลสายสอง ความยาว หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลเมตรเปิดใช้งานปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ระยะที่ สาม ถนนพุทธมณฑลสาย สอง ถึงถนนพุทธมณฑลสาย สาม ความยาว สามจุดสี่ กิโลเมตร ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ระยะที่ สี่ ถนนพุทธมณฑลสาย สาม ถึงถนนพุทธมณฑลสาย สี่ อยู่ระหว่างการดำเนินงาน จัดสรรงบประมาณ ก็แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงด้วยกัน ตอนนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ยังไงเดี๋ยวขอเร่งสปีดคลิปหน่อยนะครับ อาจจะดูภาพว่าผมขี่เร็วนะ เพื่อไม่ให้มันดูช้าจนเกินไป ขณะนี้ก็ได้มีการก่อสร้างในช่วงที่สาม เริ่มตั้งแต่ถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม ระยะทาง สามจุดสี่ กิโลเมตร ผู้รับจ้างก็คือกลุ่มกิจการร่วมค้า เอส ซี พี สามประสิทธิ์และประยูรชัย เป็นผู้ก่อสร้างวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก สามสิบสอง ล้านบาท รูปแบบการก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด แปด ช่องจราจร ก่อสร้างสะพานข้ามคลอง ทางแยกต่างระดับบริเวณถนนพุทธมณฑลสายสาม และส่วนต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็ได้มีการขอจัดสรรงบประมาณวงเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เวนคืนพื้นที่แล้วก็จะมีการก่อสร้างในช่วงที่สี่ คือตั้งแต่ถนนพุทธมณฑลสายสาม ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสี่ ระยะทาง สาม กิโลเมตร หากได้งบประมาณนะครับ ก็จะใช้เวลาก่อสร้าง เจ็ดร้อยยี่สิบ วัน ในช่องฝั่งขาออกที่ผมขี่รถอยู่นะครับ ก็มีการนำทรายมาถมนะ มีการลงหิน เขาก็เริ่มมีการเทคอนกรีต ด้านหน้าเนี่ยจะมีแล้ว จะมีการเทคอนกรีตให้เห็นนะครับโครงการต่อเชื่อมถนนพุทธมณฑลสายสอง ถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม เริ่มต้นงานก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสิ้นสุดสัญญาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญา โดยสาเหตุของความล่าช้านะครับ ก็เนื่องมาจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ขาดแคลนแรงงานในช่วงตั้งแต่วันเริ่มต้นสัญญา จนถึงวันที่มีคำสั่งยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า ประกอบกับผู้รับจ้างได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมคือมีฝนตกหนักมากนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ไม่สามารถระบายน้ำออกไปยังคลองบางเชือกหนังที่อยู่ใกล้กับแนว ถนนพุทธมณฑลสายสองเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายสามได้ ซึ่งปัญหาการระบายน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ไม่สามารถเร่งรัดงานให้เป็นไปได้ตามแผน ทั้งนี้ผู้รับจ้างได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือจากผลกระทบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์และเงื่อนไขที่กรมบัญชีกลางกำหนด อย่างไรก็ตามทางสำนักการโยธากรุงเทพได้วางแผนเร่งรัดโครงการต่อเชื่อมถนนพุทธมณฑลสายสองถึงถนนพุทธมณฑลสายสามดังนี้ หนึ่ง สะพานยกระดับ ถนนพุทธมณฑลสายสามกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สอง สะพานต่างระดับที่เป็นทางร่วมทางแยกไปยังถนนต่อเชื่อมถนนพุทธมณฑลสายสอง กำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ถนนต่อเชื่อมระหว่างถนนพุทธมณฑลสายสองถึงถนนพุทธมณฑลสายสามกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักการโยธา ก็ได้เร่งรัดไว้นะครับเพื่อให้ทางผู้รับเหมานะก่อสร้างได้เสร็จไปตามแผน ตอนนี้ผมมาถึงใกล้ๆกับถนนพุทธมณฑลสายสาม ก็จะมีเสาตอหม้อนะครับอยู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะมีทางร่วมทางแยก ช่วงถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับเขาจะมีการสร้างสะพานข้าม แล้วก็มีทางแยกต่างๆ เข้าไปทางถนนพุทธมณฑลสายสองไปทางถนนพุทธมณฑลสายสี่ ด้านหน้าผมก็เป็นถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับก็จะมีสะพานนะข้ามแยก แล้วก็จะมีส่วนต่อเนื่องนะครับเป็นทางแยก สำหรับเข้าถนนพรานกพุทธมณฑลสายสี่ สะพานด้านหน้านะครับ ก็จะให้แล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่รถมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมนะครับ เดี๋ยวผมข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นฝั่งขาออก ก็เป็นสะพานข้ามแยกนะครับ แล้วก็จะมีทางร่วมเลยนะ วิ่งไปทางวงแหวนกาญจนาไปจนถึงพรานนก หรือว่าจะไปออกนอกเมือง ไปทางพุทธมณฑลสายสี่ก็ได้ ก็จะมีทางเชื่อมทางร่วมกันตลอดด้านนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดงานก่อสร้างโครงการต่อเชื่อมถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ มาถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม รถก็ต้องมากลับนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนพุทธมณฑลสายสาม เวลาเขาก่อสร้างเป็นช่วงๆนะครับ ก็จะทำลักษณะนี้นะ ก็เป็นจุดที่รถจะต้องมาเลี้ยวกลับนะครับ เข้าถนนพุทธมณฑลสายสาม ต่อไปในอนาคตก็จะสร้างต่อไปไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสี่ เขตจังหวัดนครปฐมตอนนี้ผมกำลังย้อนกลับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงที่เป็นฝั่งขาเข้า รถมุ่งหน้าจากถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ เข้าไปทางกรุงเทพหรือแถวพรานนก ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ไม่ติดไฟแดงนะครับ วิ่งกันยาวๆเลยตอนนี้ผมก็เข้ามาในฝั่งขาเข้า หากถนนแล้วเสร็จนะครับจนถึงพุทธมณฑลสายสี่ ก็จะเป็นการระบายรถนะครับในฝั่งถนนเพชรเกษมได้เป็นอย่างดีเลยนะ ถนนตัดใหม่ จากแยกไฟฉาย วิ่งยาวเลย ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสี่ ผมขี่รถเข้ามาในฝั่งขาเข้าของงานก่อสร้างนะครับก็เห็นมีการ เทคอนกรีตนะครับ อยู่ประมาณสัก ฝั่งหนึ่ง ก็ทำเป็นสี่ช่องจราจร ตอนผมมาก็เห็นมีคนงานเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงกลับนี่เขาน่าจะเลิกงานไปแล้ว ตอนนี้ก็เร่งอยู่นะครับเพราะว่างานล่าช้าไปมาก ช่วงที่ผ่านมาก็มีการเปิดช่องทางนะครับให้รถยนต์ที่ อยู่แถวๆนี้นะครับได้วิ่งไปวิ่งมานะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปิดนะครับ รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้แล้วเนื่องจากว่าต้องเร่งงานก่อสร้างนะครับก็จำเป็นต้องปิดปิดเลยตอนนี้ปิดเลยเพื่อให้งานก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเทคอนกรีตไปได้ยาวพอสมควรนะครับตอนนี้ งานเทคอนกรีตก็จะเป็นการเทตั้งแต่ช่วงถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ ย้อนกลับไปทางถนนพุทธมณฑลสายสอง งานก่อสร้างในช่วงนี้นะครับก็มีความยาวประมาณสามกิโลครึ่งได้ ช่องจราจรนะครับทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างห่างกัน นะครับจะมีระยะห่างนะเขาเผื่อสำหรับ การคมนาคมนะครับอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับ ทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้านะครับที่จะมีขึ้นในอนาคต เขาก็เลย เว้นช่วงกลางไว้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็มีการ วางท่อประปานะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณแถวๆช่วงกลับรถถนนพุทธมณฑลสายสองแล้ว ก็เป็นบรรยากาศการก่อสร้างนะครับ โครงการต่อเชื่อมถนนพุทธมณฑลสายสองกับถนนพุทธมณฑลสายสาม ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ